ฟักหอมค่ะทุกคน ลูกอ่อนๆแบบนี้ก็สามารถนำไปทำอาหารได้นะคะ น้องก็จะหอมเช่นกันค่ะ แล้วก็รสความอร่อยก็นิ่มนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างเมล็ดของเขาก็ทานได้อร่อยนั่นเองนะคะ ก็คือทานได้ทั้งผลเลยนั่นเองนะคะ ส่วนที่แก่เราก็เอาเมล็ดออกแล้วก็เก็บพันธุ์ไว้ปลูกครั้งต่อไปนั่นเองค่ะ ส่วนผลอ่อนข้อดีคือกินเมล็ดได้ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะทุกคน เด็กๆก็ชอบนะ ที่สำคัญคือน้องหอมอร่อยค่ะ มาดูควันน้องกัน ดูนี่ โอ้โห นี่ก็คืออีกผลนะคะ น้องให้ผลผลิตดีมากๆเลยนะคะ เก็บทานไปหลายผลแล้วค่ะทุกคน นี่ มีทั้งแมลงเจาะกินบ้างนะ เป็นแมงบ้าง โอเค เป็นแมง รู้จักไหมคะ เป็นแมง <laughs> โอเค น้องก็น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องมีขนด้วยนะทุกคน นี่ก็เป็นผลโตของน้องนะคะ นี่ยังไม่เก็บค่ะ นี่ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะทุกคนค่ะ ดูสิ นี่คือมือนี้ มือนี้ว่ามือนี้ใหญ่เหมือนผู้ชายแล้ว ดูฟักหอมก่อนใหญ่มาก ใหญ่มากๆจริงๆค่ะ